เอาละกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมดีมนี่เองนะครับผม แต่ง skin ใหม่ หัวหายคุณผู้ชม หัวหาย อันนี้ก็อยากขยับ อยากขยับ เฮ้ย สวยมากเลยคุณ เอ้ยเบลอ หมูออสแล้วก็อยากขยับได้ด้วยนะ ผมไปลง mod ที่แอปที่ชื่อว่า Add-ons นะครับผม ไปโหลดมาแล้วก็ลงได้เลย อี อี อี
เอาละกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เราก็ขอรบกวน คนที่ อยากดูคลิปอื่น ไป ดูคลิปเรา นะคะทุกคนเราอยู่กันในเกม Minecraft
ลองขี่ดู
เรามาแนะนำตัว ก่อนนะครับเราชื่อมัม ช่องคลิปชื่อมัมชื่อในชีวิตจริงก็ชื่อมัม ส่วนพี่ชายเราที่จะมาเล่นด้วยชื่อดีมดาวจอยมาหา
นี่มันใช่สีที่ต้องการไหมวะ
พี่ชายที่ชื่อดีมในชีวิตจริง
ภูเขาแม่งโคตรใหญ่
ก็ชื่อดีมช่องคลิปชื่อดีมดีมเฮด
อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับขออภัยด้วย
ต้องได้ลงมอสมา
แอดออน
เอ๊ะ มอสสิ ลง shader
แอดออน ผมก็
แล้วอย่าลืมกดไลค์
ไปลง shader มา ครับผม
คนดูใน TikTok กดหัวใจ กด Subscribe กดกระดิ่ง
ผมได้จากใน TikTok
คลิปข้างล่างนะคะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป เพราะนี่คือคลิป EP ที่1
โอ้โหสร้างบ้านตัวนี้ด้วยไหม
EP ที่1 นะครับ เอ๊ะดูเหมือนข้างหลัง เดี๋ยวเราขอไปก่อนนะปีปีปี
มันไม่มี particle ออกมาเหรอ ไหนลองตีแบบ นี้สิ เอาละคุณผู้ชมเมื่อกี้ก็มัมก็น่าจะแนะนำตัวอยู่นะมัม
เดี๋ยว
มัมอยู่ไหนอะ
ตอนนี้ผม โอ้ต้นไม้เดี๋ยวขอ เริ่มตัด
เฮ้ย นี่มันประตูใหม่ประตูใหม่ท่านผู้ชม
เลย ตัด
ที่จริงมันเป็นประตูนั้นนะ
ไม้และ
แค่มันเห็นเป็นคอมพิวเตอร์ V3
ทำไม
พอ นี่มัน potato เอาไปแดกได้จะดีกว่าเออพูดไม่เพราะขอไปด้วยนะครับผม ต้นนี่เป็น นี่พี่ดิมได้ประตูกระจกมาด้วยมัม
อ้าว ไม่เห็นได้ยินพูดเลย มาถึงว่า
ที่ขุดกระจก
สำเร็จอ้าวแล้วคุณกระจกยังไง พูด
หมายถึงประตูบ้านอะ
นั่นแหละ
ไม่เห็นมันคือกระจกนะมันไม่ได้ลงอะ
มันก็ไม่ได้ลง
ตู้จะแดกตู้จะแดกเอามานี่เดี๋ยวนี้เลย
ภารกิจของเราคือเอาชีวิตรอดให้ได้
ใช่แล้ว
แล้วก็มีแถมอีกอย่าง สรรพสิ่งหนึ่ง ปกป้องหมู่บ้านนี้ไว้ แล้วก็ แล้วอะไร
ไม่รู้ดิ
แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้
แหลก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  แบบนี้สิเขาถึงจะเรียกว่าแหลก นี่ท่านผู้ชม
ขอไม่อ่าน
ผมเจอข้างหน้า เอามาเกมหลุด นี่มันประตูกระจกก็สวย ประตูกระจก
แค่3ภาพก็เต็มแล้วเนี่ย
โอ้ยได้เยอะมากแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม
เห็นไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแต่คุณผู้ชมจะรู้สึกว่า ไปไม่ได้คุณผู้ชม ภารกิจแรกของเราก็ มันอาจจะบอกว่า ไอเด็กคนนั้นน่ะมันชอบ ขโมยโปเตโต้แล้วก็ เมลอนแล้วก็ฟาร์มข้าวเราไปอ่ะนี่ ใช่ใช่ฉันก็เห็นด้วยเหมือนกันไหนเดินหนีดีกว่า ไอ้หนุ่มเอาของมาคืนลุงเดี๋ยวนี้เลย ไม่ผมไม่ให้หรอก เดี๋ยวโดนหน่อยออกนะ เอาฟางข้าวมาให้ลุงด้วยหนึ่งอัน ไม่ผมไม่ให้หรอก อันนี้มันคือของผม ถ้างั้นเอาแครอทมาก็ได้ ไม่ เอาหนังวัวมาก็ได้ไม่ผมไม่ให้สักอย่างหรอกลุง ให้มาตีลุงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เรื่องของผมลุงผมจะไปเอาอะไรก็ได้
ลบหมดไม่สนลูกค้าเรียบร้อย
เมื่อกี้ก็มีลุงบ่นให้ผมด้วยนะครับผม ว่าผมเป็นคนโมยนู่นโมยนี่ เฮ้ยไม่ต้องมาเลยนะ นี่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 ว่าเดี๋ยวไปฟ้องพ่อดีกว่า ก็อย่าไปฟ้องพ่อนะไอเด็กดื้อ อย่าไปฟ้องพ่อ ถ้าผมโอเตะเหล็กตรงนี้ไปนี่
ขอไม่จอยเซิร์ฟ
นะครับผม นี่เน่ใครมันชอบบอกฮะ เฮ้ยเดี๋ยวโดนเลยเนี่ย ปนของลุงเสร็จแล้ว
ของเรียนแดง
ปนของลุงเสร็จแล้ว ปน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  อย่าไปฟ้องพ่ออย่างเงี้ยไม่ ฉันจะไปฟ้องพ่อ เสียงอะไรวะคุณผู้ชม ไอ้เหี้ยแม่งไอ้ที่เวนมา กันไว้ก่อน มองหน้าหาเรื่อง ฮะ ก็น่าจะอัดประมาณนี้แหละมั้ง นะครับผม ดึกแล้ว
ไม่ตรงดัง
ชั่วอยากชั่วฮะ อุ้ยแกไม่ปกป้องลูกฉัน
บ้าน
ไอเด็กนั่นมันอาจจะไปฟ้องพ่อมันก็ได้นะ แกนะแก แกมาป้วนเปี้ยนกับลูกฉันทำไม ฮะ ตูไม่ได้ป้วนเปี้ยนกับ ไม่บอกเลยกัน ฉันไม่ได้ป้วนเปี้ยนกับกอแอแก
แบบนี้
มึงออกไปหนู ตูจะนอน
พูดใจมอง
นอนหลับสบายใจเฉียบ ก็เช้าสดใสนะครับผมก็ ไม่จบคลิปหรอกก็จะไปเล่นต่อนะครับ เราว่าจะจบคลิปแล้วแหละก็ไว้แค่นี้แหละมั้ง มันก็เป็น2 ทุ่มแล้ว ที่เบิ่งเขาไม่เปิดแล้วมั้ง ก็ขอคุณผู้ชมจบคลิปด้วยนะครับผม ก็ต้องจบคลิปไปแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แหละครับผมก็ต้องกลับไป นอน นะครับผม8 นาทีเหมือนคลิปแรกเลยไอ้1 ถึง 20ครั้งแรก ครับผม มันล้อเลื่อนเลยหนักขาแน่นอน
เออ
ก็อยากไปชมบ้านผมก็ไปได้เลยนะครับ นี่ปี EP 1นะครับผม โอ้เมื่อกี้เห็น นี่นะครับผม ก็ขอจบคลิปไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับ